สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเรา Step Tutor กับบทวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกเจาะทะลวง ล้วงถึงไส้ติ่ง
ก่อนอื่นเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้พวกเรา Step Tutor ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับเราเพื่อแลกเปลี่ยนทัศนฟุตบอล ทักเข้ามาคุยได้ที่เพจ Facebook Step Tutor หรือ ไลน์ แอด Step Tutor ได้เลยครับ
เมื่อวานครับเฉี่ยวอีกแล้วฮะพลาดไปแค่คู่เดียวเท่านั้นครับน่าเสียดายจริงๆฮะมาดูคู่ฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้กันเลยครับ ก็มาเริ่มที่คู่แรกของเรากันเลยครับอยู่ในศึกอังกฤษคอนเฟอเรนซ์เตะเวลาสี่ทุ่มตรง น็อตต์เคาน์ตี้พบกับเชสเตอร์ฟิลด์ ฤดูกาลนี้ครับที่เจอกันมาของทั้งสองทีมฮะผัดกันแพ้ผัดกันชนะเรียกได้ว่ากินกันไม่ลงครับค่อนข้างที่จะสูสีกัน แต่ถ้าต้องให้เลือกสักหนึ่งทีมครับขอมองมาทางฝั่งเชสเตอร์ฟิลด์ฮะที่ยังดูดีกว่านิดๆฮะเพราะฉะนั้นครับผมขอฟันธงที่ว่าเชสเตอร์ฟิลด์คิวต่อเนื่องครับ <laughs> ก็มาต่อคู่ที่สองของเรากันเลยครับอยู่ในศึกสวีเดนซูเปอร์เร็ตเท่นเตะเวลาสี่ทุ่มตรง ออไกพบกับวานาโมทีมเยือนวานาโมครับถือว่าออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมครับด้วยการเป็นจ่าฝูงของตารางวันนี้ครับต้องมาเจอทีมรองบ๊วยอย่างออไกที่ฟอร์มยังคงล่อแร่ป้อแป้แพ้เป็นว่าเล่นฮะไม่ต้องคิดมากเลยครับขอฟันธงเลยฮะวานาโมโชว์ของครับ <laughs> ก็มาถึงคู่สุดท้ายของเรากันแล้วครับแต่เวลาตีสองตรงอยู่ในศึกลาลีก้าสองของสเปน อัลเมเรียพบกับคิโรนา นัดแรกครับเป็นทางคิโรนาครับที่ทำไว้ได้ดีกว่ากลุ่มความได้เปรียบเอาไว้ได้ก่อนแต่คิดว่าทีมอย่างอัลเมเรียครับไม่มีอะไรจะเสียครับแม้ทุกอย่างจะเป็นรองฮะแต่พวกเขาไม่ยอมแพ้เป็นนัดที่สองแน่ครับเพราะฉะนั้นครับผมขอฟันธงที่ว่าอัลเมเรียเสียไม่ได้
วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย